เฮ้ยแบ็กสเปิร์ม โอ้ยหลบว่ะเอาว่ะฮึบไม่โดนเย็ดหลบหมดเฮ้ยจะโอ้โหเอาว่ะคนนี้เขาจุกเดือดว่ะคนนี้คือใครอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเอาตึงเอาดี เอาละ ม้วนเข้าไป เฮ้ย8 วิคนนี้ตึงจัดดูดิ เฮ้ยไม่โดนเลยจุกโหดจัดเรียบร้อยตัวใหม่ก็ตัวใหม่เหอะโอ้ชนะฮะฝั่งคนตัวใหม่แก้วเหรอใช่ไหมเฮ้ยด่านใหม่ เอาอย่างมา โอ้ยฮา เดี๋ยวโปรจะทำร้ายกันเลย โอ้แตกแล้วหนึ่งฮะ ปัดโอ้วัตเตอร์ โดนระเบิดแบบกึมกำฮะโอ้นี่น้องคนนี้นี่ น้องคนนี้ไม่รู้ใครแต่น้องเขาจุกตึงสุดๆมีชั้นบนด้วย